ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านทุกคนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับมา กินมาม่ากับทิดโยอีกแล้วครับ อ้าวนี่วันใหม่นะครับของใหม่นะครับของใหม่ โอ้ร้อนๆเลยครับ โอ้กินมาม่าไวๆ นะครับ สองอย่างเลยรวมกันนะ มีสมุนไพรด้วย เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไข่ขาวเหมือนเดิมครับ ไข่แดงไม่เอา มาเลยครับมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องมาเอาลายใหญ่ให้ มาเด้อมาเด้อ อุ้ยเก็บนั่งย่อปวดหลังครับ มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้อง พูนจานเลยเนาะข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นมารวมในมือเดียวครับ มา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 ครับโอ้ ใส่สมุนไพรเหมือนเดิมครับ